สวัสดีค่ะ ชื่อนายเจษฎา มหาวี นักศึกษาโครงการบัณฑิตพรีเมียมรุ่นที่สอง รหัส หกสามศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่ศูนย์หนึ่งสี่เก้าหก สาขานวัตกรรมธุรกิจการค้าสมัยใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจ ปฏิบัติงานที่ร้านสาขา ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด พระยาสุเรนทร์ ซอย สิบสอง ขอรายงานผลการดำเนินงานปฏิบัติงานเล่มที่สาม บี ไอ สี่เจ็ดศูนย์สาม ซึ่งในระหว่างการฝึกฉันได้รับการฝึกหลักสูตรผู้ช่วยผู้จัดการร้าน ในเรื่องการบริการมาตรฐานตามร้านสะดวกซื้อ เช่นการรับสินค้าและบริการต่างๆ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อเกิดปัญหาในขณะปฏิบัติงาน คำนวณสินค้าสามารถรับสินค้าจาก ดี ซี ได้และจัดเรียงสินค้าตามพิมพ์ เอ ได้ สามารถจัดทำใบ ซี เอ็น สินค้าได้ สามารถจัดทำการตัดจ่ายสินค้าที่เป็นสินค้าเสื่อมคุณภาพ ที่รับสินค้าและสามารถจ่ายสินค้า ยี่สิบสี่ แคตตาล็อกได้ ส่วนเล่มที่สี่ บี ไอ สี่เจ็ดศูนย์สี่ ฉันสามารถบริการการขายประจำพัดได้ สื่อสารภายในร้านระดับผู้ช่วยผู้จัดการร้านได้ งานประจำที่ทำก็คือล้างเจ็ตสเปรย์ ทำความสะอาดร้านก่อนกลับบ้านทุกๆครั้ง และมีการขายออนไลน์เป็นประจำทุกวัน เพื่อเพิ่มยอดขายให้ได้ตามเป้า ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงานในระยะเวลาหนึ่งปีนี้ ได้เรียนรู้การทำงานกับผู้อื่น ได้ฝึกตัวเองให้เป็นคนมีระเบียบวินัยต่อหน้าที่ ตรงต่อเวลาในการทำงาน ทำให้มีความอดทน ขอจบการรายงานผลปฏิบัติงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ